ท่านที่เกิดปีชวด เดือนมีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นะสิ่งตั้งแต่ต้นเดือนอาทิตย์แรกเลยตั้งแต่ อาทิตย์แรกของเดือนท่านระมัดระวัง เดือนนี้ท่านจะมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องการเงิน นะจ๊ะเรื่องการเงินเลยนะชวดนะ ให้ระวังเลย <coughs> ในเดือนนี้สิ่งที่ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจเลยทำใจไว้เลย นะครับชวดนะครับอย่าอย่าหาเรื่อง อย่าไปหาเรื่องกับใครอย่าไปทะเลาะกับใครอย่าไปจ้องจับผิดใครเดือนนี้ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ นะครับปล่อยมันไปเลย ใครจะจะว่าเราไม่ดีใครจะ เดดสีตีเป่าอะไรเราช่างมัน นะครับคนเกิดปีชวด บ้านลุงมันอยู่ใกล้ฟาร์มหมู เป็นวัน อุปสรรคเดือนนี้มีแต่ไม่ไม่ถึงกับร้ายแรงเพียงแต่ระวังเรื่องการเงิน โทษนะครับระวังไว้นะเรื่องการเงินท่านจะทำงานหาเงินด้วยวิธีการกลการใดๆก็ตาม นะครับมีสิทธิ์ที่จะเอ่อ เดือดร้อนเลย ผลประโยชน์ที่ได้มาแล้วก็ระวังไว้อีกอย่างหนึ่งมันมีเหมือนมีคนคอยจ้องจับผิดคอยสังเกตสังกาดู เองไปทำอะไรเธอไปทำอะไรได้เงินทองมาระวัง หากแม้นว่าใครดวงชะตา <coughs> ไปตกคือคาคอก็ระวังเลยนะบางคน อาจจะเสียเงิน นะครับอาจจะเสียเงินเรื่องคดีความฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลเรียกว่าดวงเดือนนี้มีสิทธิ์เดือดร้อนเงินเสีย นะครับระวังนะ ส่วนคนที่ค้าขายทำธุรกิจ <coughs> หากแม้ท่านไม่ทำเอกสารไม่ไม่ทำหลักฐาน นะอะไรก็แล้วแต่ไม่เซ็นหลังสลักใดอะไรไว้เลยเดี๋ยวโดน นะครับระวังนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เดือนมีนาคมคนเกิดปีชวดงานดีนะครับงานดีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีบริวารก็ช่วยเหลือดี ตัวท่านเองนั่นแหละระวัง นะครับชวดท่านต้องระมัดระวังตัวท่านเองการกระทำเอ่ยความจิตใจของท่าน นะระวังไว้ให้ดีอย่าอารมณ์ร้อนอย่าหุนหันพลันแล่น ถ้าท่านใจร้อนท่านไม่ตรึกตรองให้ดี มีสิทธิ์ที่จะเดือดร้อนเรื่องการเงิน ระวังให้ดีนะครับแล้วก็ ไอ้ผลประโยชน์ที่ท่านได้มาท่านจะไปทำธุรกิจร่วมกับใครก็ตาม เอ่อท่านจะรับจ้างทำงานหรือจะรับเหมาอะไรก็แล้วแต่ท่านไอ้เรื่องค่าแรงเรื่องผลประโยชน์ผลตอบแทน ท่านต้องพูดให้เป็นกิจจลักษณะ ท่านต้องมีเอกสารมีหลักฐานมีพยานยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าต้องมีใบเสร็จ นะครับระวังนะระวังให้ดี แต่งานดีครับงานดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้ดี แต่สิ่งที่ลุงจะขอเตือนให้ระมัดระวังคนเกิดปีชวด ใจเย็นๆปีนี้นะเดือนนี้นะครับเดือนมีนาใจเย็นๆไว้ต้นเดือนนะมีมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องการเงินละ พออาทิตย์ที่สอง งานดีเริ่มดีขึ้นมาเริ่มมีคนจับผิด ระวังนะครับจะถูกถูกจับผิด นะอาทิตย์ที่สามเหนื่อยเลยพอเขาจับผิดได้หรือถ้าเราทำทำผิดด้วยนะแล้วเขาจับผิดได้โอ้โหงานเข้าเลย กว่าจะเคลียร์จบ <laughs> เรียกว่าอาทิตย์ที่สี่สุดท้ายเลยถึงจะเคลียร์จบ นะครับ เคลียร์แบบไหนดีล่ะ แบ่งแบ่งสรรแบ่งผลประโยชน์ เหมือนเคลียร์หลังบ้าน เคลียร์ใต้โต๊ะ <laughs> เคลียร์บนดินไม่ได้ต้องเคลียร์ใต้ดินต้องปิดไฟเคลียร์กัน <laughs> ระวังให้ดีครับระวังให้ดี <coughs> มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ แล้วก็เดือนนี้ ชวดครับใครที่ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำสีเทาดำแดงอะไรก็แล้วแต่คือทำปกติ เดือนนี้เหมาะที่สุดที่ท่านจะไปถือศีลปฏิบัติธรรม ทุกคนแหละครับชวดคนเกิดปีชวดนะครับเดือนนี้เหมาะมากเลยใครที่เดือดร้อนใครกำลังมีปัญหารีบไปไขว่คว้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับแบ่งเบาภาระอย่างน้อยก็สบายใจบ้าง <coughs> นะไปดูครับที่ไหนที่เราไป ไปขอพรไปไหว้คนไทยอยู่กับความเชื่อ พอเรามีความเชื่อว่าเขาจะช่วยเราได้จิตใจเราก็ดีขึ้น มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง นะครับเราไปไหว้ขอพร บางคนบอกไปไหว้ทำไม ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรจะช่วยอะไรท่านได้ถามว่าไอ้คนที่พูดมันช่วยเราได้ไหมล่ะ ใช่ไหม มันก็ช่วยไม่ได้ก็ความหวังสุดท้ายของคนที่สิ้นหวัง ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นตัวตน <coughs> ไปไหว้จอมปลวกไหว้ต้นไม้ไหว้เจดีย์ไหว้วัดวารามไหว้พระพุทธรูปไหว้พระพุทธเจ้าไหว้หลวงพ่อหลวงปู่ที่เขาปูเป็นปูนปั้น มันมันอุ่นใจไปไหว้ <coughs> ทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อน <laughs> ไม่แน่นะ หากว่าจิตวิญญาณมีจริงเขาอาจจะช่วยเหลือท่านได้นะชวดนะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ปรามาสว่าใครทั้งสิ้นเพียงแต่ บอกได้เลยว่าเราทำอะไรก็ไปทำเถอะส่วนคนเขาจะว่าเราช่างเขานะครับนะเขาว่าเราเขาช่วยเราไหมถ้าถ้า ถ้าใครเขาว่าเราแล้วเขาไม่ได้ช่วยเราเราก็อย่าไปสนใจมันแต่ถ้าเขาว่าเราปุ๊บแล้วเขาให้เงินเรามาช่วยเราเราติดหนี้สองแสนเขาว่าเราเสร็จเขาโยนเงินเอามึงเอาไปใช้หนี้มึงไม่ต้องไปไหว้หรอก มึงต้องไม่ต้องไปขอพรใช่ไหมให้เงินมาแล้วเอาไปไปใช้หนี้โอ้โหอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไหว้เลย <laughs> ไหว้มันนั่นแหละ <laughs> เอาโชคดีครับคนเกิดปีชวดครับ มาถึงคนเกิดปีฉลู <coughs> ฉลูครับ เดือนนี้นะมีนาเนี่ย มีเกณฑ์ที่ท่านจะใจร้อนนะ ฉลูนะครับ <laughs> กิน กินอาหารอยู่ดีๆกระโจนกระโดดพรวดพลาดฉลูเตรียมตัวครับระวังมีสิทธิ์ครับดวงของท่าน การเงินจะถูกโกง ระวังนะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาเจอลุงชาติแล้วนะครับช่องของลุงชาตินี่เป็นข้อที่ว่าจะบอกชี้นำแนวทางเตือนสติว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือไอ้เรื่องที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องมันไม่ดีแหละ แต่เราต้องระวังไว้ นะคนเกิดปีฉลู ชะตาชีวิตเดือนมีนาคม ดวงของท่านการเงินมีสิทธิ์ถูกโกงนะ มีสิทธิ์นะครับมีมีสิทธิ์ถูกโกงมากๆเลยให้เรามัดระวัง นะครับอย่าใจร้อนนะหรือว่าท่านจะไปโกงใครท่านก็ระวังตัวให้ดีถ้าท่านไปโกงเขาท่านก็เรียบร้อยเลยนะสั่งเตเลย นะให้ระวัง มีสิทธิ์ครับมีอีกอย่างหนึ่ง การเงินของท่านใครที่ตกปากรับคำกับท่านแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะให้ท่านเนี่ย มันไม่แน่ <laughs> อาจจะไม่ให้ก็ได้ เพราะฉะนั้นครับเดือนเดือนนี้นะ ฉลู สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังและเสียท่านจะเสียผลประโยชน์คือเรื่องการเงิน และความอารมณ์ร้อนใจร้อนของฉลูจะเกิดขึ้นจะมีเรื่องทะเลาะ มีปัญหาเกิดขึ้น หากแม้นมีมีญาติพี่น้องหรือใครก็ตามเขาเดือดร้อน <coughs> จำคำไว้เลยนะว่าดวงเดือนนี้ถูกโกงจำไว้นะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่ว่าใครเขาเดือดร้อนอะไรก็ตามเขามาขอพึ่งใบบุญของท่าน <laughs> ท่านย่อใบบุญท่านลงเหลือเล็กๆหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับอย่าอย่าทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตเดี๋ยวจะเสียท่า เฉยๆไว้ดีที่สุด นะครับระมัดระวังตัว นะ การเงินถูกโกงแต่มีโชคลาภการงานดีการงานนี้ท่านท่านไม่ต้องไปชวนใครมาลงทุนร่วมหุ้นนะเพราะว่ามันจะไปพาดเกี่ยวกับไอ้เรื่องถูกโกง นะครับนะฉลูนะ ทำงานคนเดียว นะ ไม่ต้องชวนใครมาลงทุนญาติพี่น้อง มาหา มามาช่วยงานก็ระวัง ถ้าท่านทำธุรกิจใหญ่โตมีต้องใช้คนงาน ให้ระวังไว้ หมู่ญาติพี่น้องทั้งหลายแหล่ นะครับให้ระวัง แล้วชวดเอ้ยฉลู ระวังอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องความรัก เดือนมีนาคมนี้ท่านไปมีกิ๊กมีรักมีอะไรกับใครที่ไหนกิ๊กใหม่แฟนใหม่ ระวังครับ อย่าบอกรหัส เอ ที เอ็ม อย่าบอกรหัสตู้เซฟ ระวังนะไอ้รักใหม่ของท่านนี่แหละ ไอ้ที่เป็นกิ๊กเป็นกักกันพาเข้าบ้าน <laughs> เรียบร้อยนะพานั่งรถข้างหน้าเรียบร้อยครับลิ้นชักแกะรถเก็บอะไรไว้ ล็อกให้ดีนะครับลุงขอเตือนนะไม่ได้ไม่ได้ให้ท่านไปไประแวงนะแต่เตือนไว้ระวัง ว่าแฟนใหม่กิ๊กใหม่ของท่านในเดือนมีนาคมอย่าไว้ใจนะครับเขาอาจจะโกหกหลอกลวงท่านเขาหวังเพื่อ ผลประโยชน์ เขาหวังเงินของท่านสมบัติของท่าน ระวังให้ดีเขามีเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะ ฉลู <laughs> ระวังครับนะอย่าให้ใครมาขี่เล่นๆนะ <laughs> อันตราย อีกอย่างครับฉลูครับเดือนนี้มีนาคม มันจะมีเรื่องตั้งแต่ต้นเดือนเลยเรื่องมันไม่ไม่ใหญ่หรอก มันมาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆทั้งทั้งเดือนนะนะครับ ระวังเรื่องเดียวลุงขอเตือนไว้ระวังเรื่องการเงิน นะระวังเรื่องการเงิน จะมีเรื่อง อีกอย่างหนึ่งครับฉลู ระวังเกณฑ์ผ่าตัดนะ ระวังนะครับมีเกณฑ์ผ่าตัดเจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ถูกถูกของมีคมเลือดตกยางออกมีเกณฑ์ที่จะถูกอันตรายมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะ เอ่อทะเลาะกับคนที่มีอำนาจ หรือคนที่เขา เคยไหมเราคิดว่าเราเก่ง เราคิดว่าเราเก่งแล้วเราก็ไปเจอคนที่เขาก็คิดว่าเขาเก่งเหมือนกันเขาเรียกว่าเสือเจอสิงห์ระวังนะครับระวังไว้นะครับนะเสือเจอขิงหรือเสือเจอกับจระเข้อย่างเงี้ยช้างชนช้างแบบนั้นนะระวังครับมีสิทธิ์นะ สรุปว่าเดือนเนี้ย มีนาคมเนี่ยคนเกิดปีฉลูอย่าใจร้อนอย่าลงทุนอะไรกับคนอื่นอย่าไว้ใจคนหน้าใหม่ หน้าใหม่แม้แต่แฟนใหม่กิ๊กใหม่ อย่าไว้ใจ อีกอย่างหนึ่งครับฉลูใครที่มีสามีมีภรรยาอายุมากกว่ากัน แล้วเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วเดือนนี้ไม่แน่ครับมันมีสิทธิ์ย้อนกลับมาแล้วกลับมาเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ ระวังนะไม่ได้มารักท่านนะไม่ใช่ว่าโอ้ยพี่คะพี่ขาน้องจ๋าน้องจ๋ามันไม่ใช่มาแบบมาดีนะ <laughs> มันมาเพื่อมันจะมาเอาทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ระวังให้ดีมันจะใช้เล่ห์เพอุบายหลอกลวงท่านมันจะทำทุกอย่างให้ท่านตายใจมีสิทธิ์นะครับอาจเกิดขึ้นจริงตามคำทำนายของลุงนะครับขอให้โชคดีครับคนเกิดปีฉลูเดี๋ยวไปเจอกันปีขาลครับ สวัสดีครับ ชาวขาล คลิปนี้มีชวดฉลูขาล ข้อควรระวังหรือเรื่องที่จะเกิดขึ้น ในเดือนมีนาคม มาถึงท้ายคลิปแล้วครับคนเกิดปีขาล ขาลครับเสือ จะเสือเล็กเสือใหญ่เสือน้อยเสือตัวผู้เสือตัวเมียก็แล้วแต่เสือถือศีลปฏิบัติธรรมก็ดี เดือนนี้นะครับเสือถ้าท่านถือศีลปฏิบัติธรรมไม่ผิดศีลผิดธรรมนะ ท่านรับไปเลย <laughs> รับไปเลยโชคลาภก้อนใหญ่ นะ รับไปเต็มเต็มเลยครับผู้หลักผู้ใหญ่บริวารช่วยดีดีหมดทุกอย่างการงานเจริญรุ่งเรืองได้ดีเดินทางไกลต่างประเทศได้ลาภได้ทรัพย์สมบัติได้ครบหมด แต่ถ้าท่านผิดศีลผิดธรรมเมื่อไหร่นะท่านทำบาปทำกรรมอะไรเกิดขึ้นมาครับเดือนนี้เรียบร้อย สิ่งที่กำลังขึ้นมาเหมือนเขื่อนพังเขื่อนแตกไม่เหลืออะไรเลย นะครับไม่เหลือน้ำไว้กินไม่เหลือข้าวไว้กินอะไรทั้งอย่างมันหมดเกลี้ยง คือเหมือนท่านทุบทุบหม้อข้าวตัวเอง บุญกำลังขึ้นวาสนากำลังดีโภคทรัพย์สมบัติกำลังมาและท่านไปทำผิดเอง เหมือนข้าวกำลังสุกจะตั้งไว้เตาถ่านเนี่ยกำลังสุก นะ เดินมาแทนที่จะเดินดีๆแม่เดินเซไปเซมานะ <laughs> เซโดนหม้อข้าวล้มโครมไม่ต้องกินกันเลย ก็ถือว่าท่านทำตัวท่านเองนะครับนะ ขาลครับเดือนนี้มีนาคมดวงกำลังขึ้นงานกำลังดีจะได้โชคได้ลาภได้งานทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมาดีแต่มันผิดอยู่เรื่องหนึ่งระวัง ระวังนะครับเรื่องความรักวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรมันจะเล่นท่านเอา เพราะฉะนั้นระวังไว้หนึ่งจะระระวังจะคนจะนินทาอิจฉาริษยานินทาใส่ร้ายป้ายสี นะครับ ให้ระวังไว้ เรียกว่ามีคนเกลียดอ่ะ <laughs> ถ้าตัวท่านเองไม่ได้ไปทำผิดเองก็เดี๋ยวมีคนใส่ร้ายท่านนะสบายใจเลยละงานเนี้ย นะเพราะฉะนั้น ขาลอะไรที่มันจะทำให้มันเกิดเรื่อง หยุดหยุดมันซะ นะครับแม้แต่เรื่องเรื่องความรักก็หยุดหยุดมันอยู่โสดได้ก็อยู่โสดไปถ้าอยู่โสดไม่ได้จะรักชอบใครก็ดูให้ดีให้เขาเป็นคนที่เขาไม่ได้มีเจ้าของไม่ได้ไปทำให้บ้านเขาแตกครอบครัวเขาพังนะขาลนะถ้าท่านถ้าท่านดูให้ดีก็นะแต่ถ้าท่านเป็นคนที่แบบปะฉะดะไม่สนใจผู้ลูกใครเมียใครแล้วท่านก็ไปเอาเล่นเขาท่านก็เกมเหมือนกัน หลวงบอกแล้วนะดวงของท่าน เดือนมีนาดวงของท่านมีดวงเปิด ท่านจะสำเร็จสมหวังดังปรารถนาหลายๆอย่าง นะครับงานดีเงินดีลาภดี ผู้สนับสนุนดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีดีหมดเลย ยกเว้นคนที่ไม่มีบารมี <laughs> สร้างบุญบารมีไว้นะชาวขาลเสือทั้งหลายครับอยู่ในศีลกินในธรรมไว้ นะแล้วก็ ถ้าจะระวังนะนะลุงขอให้ระวังเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักเรื่องเพศตรงข้ามให้ระวังตรงนี้ ถ้าใครไม่มีใครเป็นโสด นะครับ ปีแหมเดือนนี้อยากจะมีผัวสักคนเมียสักคนยังไงเลิกคิดแล้วไม่ต้องมีหรอกนะเดี๋ยวมันจะไปทอนบารมีท่านออก นะครับหรือว่าไปทำผิด คนนะถ้าเกิดเขาจะให้เป็นโสดมันก็ต้องอยู่เป็นโสด ใช่ไหมอย่าไปฝืนครับ มีมีแล้วบางทีก็ไม่ไม่ตุยไปก็เลิกลาหย่าร้างกันไปโอ้ยเสียดายเวลานะครับอย่าไปเอามันเลยถ้าถ้าดวงมันจะไม่ให้มีนะมีกี่คนก็เลิกมีกี่คนก็ตุยกลับบ้านเก่าหมดเผาถ่านหมดเลิกนะครับสงสารมันนะครับใครมาจีบมาชอบบอกเธอพอแล้ว นะเผาถ่านไปห้ากระสอบแล้ว <laughs> พอแล้วนะครับ เอาสรุปรวมความว่าคนเกิดปีขาลเดือนนี้ถือว่าดีมากๆเลยจะจะไม่ดีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองเรื่องเอ่อมีคนเกลียดมีคนอิจฉาริษยาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักคู่ครองเพศตรงข้ามเนี่ยตรงเนี้ย ชาวขานจงระมัดระวังไว้นะครับทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ รับรับไปอะไรที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวขานนะครับอะไรที่มันไม่ดีมันเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านท่านปล่อยวางเฉยๆจ้ะ ถ้าอยู่เป็นโสดก็อยู่เป็นโสดไปนะไม่ต้องไปคิดมีคู่มีครองไม่ต้องไปทำให้บ้านใคร เขามีปัญหา นะเพราะดวงชะตาของท่านนะกำลังดีถ้าไปเมืองนอกไปต่างประเทศได้ไปศึกษาเล่าเรียนต่อได้ก็ไปไปทำงานได้ก็ไปอะไรที่ดีๆไปได้ก็ไปสำเร็จสมหวังครับชาวขานดีใจด้วยครับจากลุงชาติเทพพยากรณ์หมอดูชาวบ้าน